มาจ้ะเด็กๆจ๋าใครที่ชอบเล่น TikTok คุณรู้ไหมว่า TikTok สามารถสร้างเม็ดเงินให้คุณได้ เพราะฉะนั้นในหน้าที่ของคุณที่คุณจะเล่น TikTok แบบสนุก แบบไร้สาระนั่นคือโอเคนั่นคือความสุขของคุณ แต่แทรกรายได้ที่คุณสมควรที่จะหาได้เข้าไปด้วยดีกว่าไหม เช่นคุณอาจจะโพสต์การทาลิปสติกที่สวยๆ เช่น อย่างนี้นะคะ คุณหยิบเข้ามาแล้วคุณก็ทานะคะ แล้วคุณก็โพสต์ลงไปใน TikTok หน้าตาคุณยังเด็กอยู่ หน้าตาคุณยังใสแบ๊วอยู่ แต่คุณเอาลิปสติกออกมาจำหน่าย นั่นหมายความว่าคุณสามารถหารายได้ให้คุณแล้ว เห็นไหมนั่นหมายความว่านะคะ คุณเอาเวลาของคุณเป็นไปสรรหาสินค้ามาขายใน TikTok ดีกว่าไหมเออ เพื่อสร้างเขาเรียกฮะ สร้างรายได้ให้กับตัวเอง ซึ่งใบหน้าคุณยังเด็กอยู่ ยังสวยอยู่ คุณสามารถทำได้นะคะ ช่วยพ่อแม่ด้วย เยาวชนทุกคน ถ้าคุณสำนึกรู้คุณในบุญคุณพ่อแม่ หารายได้ช่วยตัวเองบ้าง มันคือลูกกตัญญูที่สุดเลยนะคะ แล้วคุณก็จะเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะ กับการที่คุณรู้จักกตัญญูว่าเออท่านเหนื่อยมากแล้ว เราสามารถหารายได้ได้แล้ว แค่ขายสินค้านะคะ ชิ้นหนึ่งห้าสิบบาท ยี่สิบบาท สามสิบบาท คุณก็ถือว่าคุณได้ช่วยพ่อแม่แบ่งเบาภาระลงไปได้แล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มากดไลค์กดแชร์นะ TikTok คุณสามารถสร้างความสุขได้ สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ เยาวชนจ๋าทำนะลูกนะ เพื่อพ่อแม่เพื่อตัวเอง ฝึกไปเรื่อยคุณจะเก่งนะคะ ไปแล้วจ้ะ